เอาละครับสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งมือมันแหม วันนี้ <laughs> จะได้ไหมเนี่ย วันนี้สะสมมาเยอะครับสะสมมีแสงมืดหนึ่งใบ สกอร์ส้มสิบเจ็ดใบ หินมโนอีกพันหกสิบเก้า เดี๋ยวดูกันวันนี้จะได้ไหมเนี่ย แอบเดี๋ยวจะเปิดรวดรวดเลย เริ่มจากสกอร์ส้มก่อนสิบเจ็ดใบ หินมโนแล้วก็ตบท้ายด้วย แสงมืด นะ <laughs> จะได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันอ่ะ จึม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  เริ่มเลยนะสามสองหนึ่งใบแรก ฮึบโอ้ยแวววูบ โอ้ยเอาใบต่อไปใบต่อไป อืม มัมมี่โอ้ยตายละสองใบล่มจมล่มจมอีกแน่นอน มันไม่มีแสงเลยอะ <laughs> โอ้บาวตี้ ให้ตายเถอะ เฮ้ยจะไม่ผ่าเลยเหรอ โอ้โหขี้เมาไม่ตายละ มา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  อู้ โอ้ยนารูโตะมาอีกแล้วคลิปที่แล้วนี่ก็ออกมาเยอะมากเลยเนี่ย อุ้ย มามีมาอีกแล้ว ไม่ตาย ดวงไม่ค่อยดีเลยเนี่ยช่วงนี้ดวงตก <laughs> เอาใหม่ เปิดต่อเปิดต่อ อืม ช้างช้าง ขอให้ตายเถอะเหลืออีกสิบใบเฮ้ยผ่านแล้ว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  โอ้ย หุยนี่แหละที่รออยู่พัดไฟหุยจะได้เอามาแทนฮาปูเลยเนี่ยเอามาลงดันแทน แหมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืม โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดไม้ต่อไปครับผ่านแล้วเรายังไม่หยุดนะวันนี้รู้สึกจะได้มังกรไฟว่ะ <laughs> อ้าวต่อต่อ มันจะผ่าต่อเนื่องไหม อือหือเต่าไฟ โอ้ย จุกเลยทีเดียว อีกแปดใบแปดใบ อือหือ โอ้ย ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีเอาใหม่ เอ้ยผ่าแล้ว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  อือหือ แอสซัสซินไฟ ใช้ได้ครับใช้ได้ คือใช้ได้นี่ พูดไปงั้นแหละรู้จะได้ปั้นหรือเปล่า <laughs> อุ้ยผ่านไปสองแล้วอ่ะเฮ้ยงวดที่ดวงดีว่ะรู้สึกดีรู้สึกดี ถือว่าเยอะกว่าทุกที <laughs> ทุกทีนี่ไม่ใช่อย่างนี้ อ้าว อีเหมียวอีกห้าใบห้าใบ ห้าใบห้าใบ โอ้ยขี้เมา ขี้เมาเต็มหน้าเลย เอ้า ต่อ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  อืมหมี อีกสามใบ สามใบสามใบ เฮ้ยจะได้อะไรกับเขาปะเนี่ยห้าดาวอยู่ไหนเนี่ย อะไรเนี่ยเอาจริงดิ สองใบอีกสองใบอีกสองใบ อ่ะก็ดีเฮ้ยอย่างน้อยมันก็เป็นตัวฟิลนะเว้ย ถึงแม้จะหาได้ในดันก็ ต่อต่ออีกใบเดียวเฮ้ย โอ้โห <laughs> ครั้งก่อนก็โกเลม ต่อมาเจอนารูโตะ คลิปนี้ยังจะขี้เมาอีกเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรอันนี้แค่ใบส้มถึงเวลาแล้วนี่ครับตัวนี้เลย เล็งตัวนี้อยู่เล็งตัวนี้อยู่อุ้ยได้ไหมได้ไหม แม่ ลองดู กี่ใบเนี่ย เปิดได้ยี่สิบเอ็ดครั้ง นะยี่สิบเอ็ดครั้งมันต้องได้บ้างแหละวะ ถ้าทุเรศทุเรศนะ ขอฟินิกก็ยังดี นี่คือทุเรศแล้วใช่ไหมเคียวน้ำก็ได้อะ อันนี้หวังเยอะไปใช่ไหม <laughs> เฮ้ยจริงๆแล้วงวดนี้ดีทุกตัวนะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อีแถวล่างสามดาวเนี่ย <laughs> เอานะหนึ่งสองลุย โอ้ยแฝงเลย ตัวแรกก็แฝงแล้ว พีท คือจะบอกว่าพีทเนี่ยมีทุกธาตุยกเว้นธาตุมืดแต่ skill แม่งเต็มทุกอันแล้วอะ <laughs> ตัวที่สามตัวที่สาม โอ้โหแย่ แย่เลยเหรอ ว้าตัวต่อไปตัวต่อไป ผ่าไหม โอ้ยเซอร์เพน ต่อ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  ยังไม่หมดศรัทธายังไม่หมดศรัทธา เซอร์เซอร์เพนสองตัวรวด ผ่านเฮ้อ ผ่านเฮ้อ จิ้งเหลนมาสองตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยใจคอจะไม่ผ่าจริงเหรอ โอ้สกอร์ส้มก็ fairy หินนรกยัง fairy อีก เอ้ยเหลือแค่เจ็ดร้อยก้อนเองนะ อืม กูร้องไห้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห แม่งเอ้ย เฮ้ยมากี่ตัวติดต่อกันแล้วเนี่ย เฮ้ยเหลืออีกแค่สิบสองครั้งมันจะ มันจะไม่ผ่าจริงเหรอ อือหอมแดง แต่ละตัวนี้หาได้ในดันทั้งนั้น ต่อต่อต่ออีกสิบเอ็ดใบอีกสิบเอ็ดใบ ไม่ผ่าเลยเถอะผ่าให้กูหน่อยเถอะ ห้าปี <laughs> ต่อต่อต่อ ผ่าไหมไม่ผ่าอีกแล้ว เฮ้ย อืม โอ้ fairy จริงๆแล้วได้แฟงก็ยังดีนะมันเอาไปอัพแฟงน้ำได้ นี่มันไม่ออกเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วมังกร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  <laughs> ไม่ได้ช่วยเลย ออกมาทำไมเนี่ย อ้าวช่องเต็ม ช่องเต็มก็ต้องยัดคลังก่อนนะครับ โหเต็มไวมากอะ่ะ ดูได้ดิ สี่ห้าหกตัว อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย โอ้โหเลือก เลือกกินไม่ถูก เลือกกินนะไม่ใช่เลือกเก็บ <laughs> โอ้ยเรายังไม่สิ้นศรัทธาต่อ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 ยังไม่หมด มันเหลือสามเหลือแค่สามร้อยหกสิบก้อนเองนะ อืม เซอร์เพน เอ้ยซิซัด โอ้โหพิษน้ำ ถ้ามันไม่ได้มังกรนะแสงมืดไปสุดท้ายอ่ะมันอาจจะออกคิเมล่ามืดก็ได้ โอ้ยหาปี้ ให้ตายเถอะ อือหือ อ่ะให้ว้าวหน่อยอย่างน้อยก็ได้ up skill อีกสามครั้งอ่ะ มันจะได้ไหมอ่ะ โห Serpent นี่มาเยอะจังเลย อืมต่ออีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดอีก ได้แต่แย่กับ Serpent เนี่ยไม่เห็นได้ตัวอื่นบ้างเลย โอ้ โอ้ย หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว ล่มจมอีกแล้ว ล่มจม ใบสุดท้ายแล้วนะ ทำใจ ทำใจก่อน <sighs> ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ อืม เอานะ พูดไม่ออกเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่สมควรเลย ดูดิมันเต็มฐานหมดเลยเนี่ย <laughs> ไม่เห็นมีอะไรดีๆออกมาเลย <laughs> โอเคครับก็จบกันไปแล้วคลิปนี้คงขอเวลาสะสม สะสมอีกเยอะๆเลยเยอะๆนะได้ครบอีกยี่สิบใบเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเปิดกันต่อครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สะอึกสะอื้น สะอื้นมากเลย